ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน
ภาคนี้ฉีกสุดจากทุกภาคได้ยินว่าภาคนี้เนี่ยเหมือนกับหนังสยองขวัญเลย
เราจะไปต่างดาวกัน Mars นี่ดาวอังคารหรือว่าดาวอะไรอะ
Mars.
ดาวอังคาร
เราจะเป็นทหารมาใหม่บนดาวนี้
Welcome to Mars.
Welcome to Mars.
เราไม่มีชื่อ งั้นเราจะเรียกตัวเองว่าชาน่า
Requested your immediate attention.
เราต้องทำ ภารกิจแรกต้องไปหาเคลลี่
Head direct in. It's just that way. Follow the signs.
โอเค ตามป้ายไป
ไอ้นั่นคงไม่ใช่คอนแทคเลนส์หรอกใช่ไหมข้างซ้ายอ่ะมันเป็นนักวิทยาศาสตร์สตีเฟนที่เอาคนไปทรมานเล่นเพื่อการทดลองแน่เลย
Follow the sentry bot โอเค save ละ แสดงว่าต้องมีอะไรแน่นอน
น้องเซนทรี่จะพาเราไปไหน ชอบปีศาจเด็กน้อยที่สุด อย่า spoil สิ
ต้องไปหา ไอ ดี password เพื่อที่จะเข้าประตูตะกี้หรือเปล่า ไหน โอเค เจอแล้ว งั้นเราก็ไป
ไม่ใช่
Listen to Adam เขาบอกว่าได้ยินเสียงกระซิบกระซาบ คนที่อยู่ในนั้นดูแปลกๆ three nine six เราต้องไปตามหานักวิทยาศาสตร์ที่หายไป
คนคนนี้ชื่อดียัง ดียังกับแย่ยัง นี่คืออะไรอ่ะ Oh sorry
Do you make a habit of sneaking up on people?
โอเค ไม่มีใครเป็นมิตรเลยให้ตายสิ
No, please.
อันนี้คือนักวิทยาศาสตร์ที่หายไปเหรอ เดี๋ยว
Can't hold these levels.
โอ้ว้าว what what what
เดี๋ยว
กลับไป กลับไป
Squad leaders give sit rep.
โอ้โอ้
What what Who are you? Who are you?
ซอมบี้นี่มันซอมบี้ชัดๆเดี๋ยว what ขึ้นไปตรงโน้นทำไง
กระโดดฮึบอ้านี่มันเกมกระโดดเหรอ
โอ้ สภาพของแฟนคลับที่ต้องการพบคุณ
อันนี้เหรอแฟนคลับที่ต้องการพบชนะเนี่ย ฮะ
ตาย ตื่นเต้นดีเนาะ ตื่นเต้นมาก
โอ้ยเจ็บ โอ้ยโอ้ยโดนตบหน้า โอ้ยไอ้โอ้ god โอ้ god โอ้ god
เอ้า ตายเลยเหรอ แล้วไฟฉายก็ชอบ ดับตลอดเลยอะ
กักกง What the ได้ไม่กลับมาตรงนี้โอ๊ะ what มองไม่เห็นนะโอ้ยโอ้ยเจ็บ
He died here. What the What the โอ้ยโอ้ย What ทำไม scary movie วะเนี่ย I'm wounded too. Help me. Help me.
ว้าวว้าว what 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 เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์มากเซอร์ไพรส์มากเซอร์ไพรส์มากโหกลิ้งยิงได้ด้วย
เฮ้ย เหนื่อยเฮ้ยมันเหนื่อยอย่างงี้
Marine units, this is Sergeant Kelly.
น่ากลัว
ดูดูดูอ่าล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 า what the what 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 oh my god oh my god คนนี้คนนี้เขาจะชอบกลิ้งอีกคนชอบยิงปืนกลโอเค
โอ้ยว้าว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 มียาให้ฉันไหม Yes.
I can't believe you're still alive.
เคลลี่ อ๋อยังมีชีวิตอยู่เหรอ
I'm unable to return to Mars.
ให้เดานะเซเจเคลลี่ตายแล้วเปล่า
Good job.
อะไรทำไมหัวใจเต้นแรง เจอกันก็หัวใจหวั่นไหวเลยเหรอ โอ้ sentry
ทำไมเล่นเซนที่จัง เก่งมากอู้
น้องเขาไม่มีวันตายใช่ไหมอ๋อน้องตุยแล้วอ๋อฮะ sentry จัง
ไม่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  no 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 ไม่ได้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 ไม่ไม่ได้ save ไว้ไม่ได้ save ไว้มาเลย
ไม่ดีต่อใจเลยเกมเนี้ย <laughs> บอสบอสเฮ้ยทำไมตะกี้มันเห็นภาพหลอนว่ามี
อ๋อเราเดินชนมันเหรอโอเคนึกว่ามีคนโยนมาใส่
กลิ่นลอยมากลิ่นอะไรกลิ่นของความตายเหรอ โอ้โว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 ้
ถ้ามันมีอะไรเกิดขึ้นแปลว่าเราเรากำลังมาถูกทางใช่ไหม
ไอ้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 ขอหนีก่อนได้ไหมโอ้พิงกี้
ชื่อก็น่ารักทำไมหน้าตาไม่น่ารักเลยว้าว what โอ้โหพี่เกพี่เกพี่ go go somewhere
พิงกี้ตายแล้วเหรอ กิกิกิโยมิ
พิงกี้ no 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 no
น้องแค่มางับเล่นๆ อืมไม่งั้นหรอกเหรอ อยากกลับบ้าน อยากกลับบ้าน ไม่เป็นไรนะฉันน่ากลัวแทนให้แล้ว ทุกคนไม่ต้องกลัวนะ โอ้โห
ไปแล้วไปแล้วว้าวป้าไม่ไม่สู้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 โอ้เจ็บโอ้
จะตายไหม
สายถอยหลังยิง เอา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 วัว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 มาจากไหนมาจากไหนเอาเอาเอาเจ็บเอาเอาเอ้ยเอ้ยเอ้ยเอาเอา เอาปืนเอาปืนตบไม่ได้วะ
โอ้ ตัวอะไรอ่ะ ไม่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 
ขอเวลาหายใจสักแป๊บได้ไหมตอกกระแตกกระตอกกระแตก
เนี่ยดูสิดูเสียงหายใจเราดิตุ้ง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 นี่กลับมาทางเดิมปะเนี่ยโอ้ไม่ใช่ละ
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยมาทางนี้มาทางนี้มาทางนี้มันมาทางนี้มันมาทางนี้แล้ว
หาทำไมรีบว้าว
Man, am I ever glad to see you.
เฮ้ย what
ไม่กลัวหรอกไม่กลัวหรอก
มันลุมตอมันหมาเลยอะ โอ้ อ๋อเจอลิฟต์แล้วทุกคนเจอลิฟต์แล้วว้าวสักทีโอ้
บายบุย
ชาน่า